โรคเบาหวานถือเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความผิดปกติในการผลิต หรือการตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินของร่างกายทำให้ไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ก็ทำให้อวัยวะเสื่อมสมรรถภาพทำงานล้มเหลว เป็นเหตุให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ตาสูญเสียการมองเห็น ไตวายเรื้อรัง หัวใจขาดเลือด อัมพฤกษ์ อัมพาต ชาที่ปลายมือปลายเท้า เป็นแผลหายยาก บางรายก็อาจต้องตัดขา การป้องกันภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวาน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดี พบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง และถ้าหากมีอาการผิดปกติ ให้แจ้งแพทย์ที่ทำการรักษา ห้ามทำการปรับยาเอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หมั่นตรวจเท้า ถ้าหากเป็นแผลก็ควรต้องรีบไปพบแพทย์ ไม่ดื่มสุราและไม่สูบบุหรี่ค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลมานะคะ ว่าปัจจุบันนี้โรคเบาหวานถือเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญในผู้สูงอายุ โดยพบว่าผู้สูงอายุในระบบมากกว่า 9,500,000 คน คัดกรองสุขภาพมากกว่า 7,500,000 คน หรือร้อยละ 78.74 พบปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ นั่นก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นความดันโลหิตสูงมากที่สุดร้อยละ 46.06 เบาหวานร้อยละ 21.12 ซึ่งก็เป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เกิดจากร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลิน เนื่องจากตับอ่อนผลิตอินซูลินไม่เพียงพอ ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน เกิดจากกรรมพันธุ์หรือสภาวะแวดล้อม เช่น ความอ้วน ความชรา ขาดการออกกำลังกาย โรคหรือยาบางกลุ่มเป็นต้น ไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดนะคะ แต่ว่าป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ ถ้าเกิดควบคุมระดับน้ำตาลและน้ำหนักตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานควรจะควบคุมอาหารและน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในภาวะปกติ กินอาหารให้ตรงเวลาครบ 3 มื้อ ในปริมาณที่ถูกสัดส่วน เนื่องจากยาเบาหวานควบคุมน้ำตาลจากอาหารได้ 45-60 กรัมต่อมื้อ คิดเป็นข้าวสวยไม่เกิน 3-4 ทัพพี ต้องไม่กินจุบจิบ เลือกกินอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือธัญพืชไม่ขัดสี จะทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลช้าลง ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ นอกจากนี้ก็ควรต้องงดกินน้ำตาลเกินจำเป็น เลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง เช่นผลไม้หวานจัด น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมหวาน ไอศกรีม และเบเกอรี่ต่างๆ ควรจะเลือกผลไม้ที่ไม่หวานจัดในปริมาณที่เหมาะสม เช่น กล้วย แอปเปิลเขียว ฝรั่ง ส่วนนมจืด นมไขมันต่ำ พร่องมันเนย ไม่ควรจะดื่มเกิน 1 แก้วต่อวันค่ะ ส่วนนมเปรี้ยวมีน้ำตาลสูง ไม่ควรดื่มทุกวัน ทางด้านนายแพทย์มานัสโพธาภรณ์รองอธิบดีกรมการแพทย์ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าคนที่ทำงานหนักเกินไปเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานสาเหตุก็คือพฤติกรรมการกินอาหารของหวานของมันของทอดโดยเฉพาะเมื่อทำงานหนักเกิดความเครียดร่างกายก็ต้องการของหวานไปเติมเต็มค่ะเนื่องจากสามารถช่วยบรรเทาความเครียดได้ของหวานที่มีน้ำตาลสูงนั้นจะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนที่จะหลั่งออกมาเวลารู้สึกเครียดเมื่อเครียดมากจึงกินมากขึ้นซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นแถมยังทำลายสุขภาพอย่างมากด้วย นายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะภาวะน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติเป็นเวลานานนั้นทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่ออวัยวะต่างๆได้เช่นตา ไต ระบบประสาทโรคเบาหวานจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันค่ะนั่นคือประเภทที่1จะเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ประเภทที่2เกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่เพียงพอต่อการใช้หรือดื้ออินซูลินส่วนประเภทที่3เบาหวานขณะตั้งครรภ์ที่พัฒนาขึ้นระหว่างตั้งครรภ์จากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนโดยไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนเลยสำหรับอาการของโรคเบาหวานได้แก่รู้สึกหิวบ่อยกระหายน้ำปัสสาวะปริมาณมากและบ่อยเหนื่อยอ่อนเพลียผิวแห้งเกิดอาการคันบริเวณผิวหนังตาแห้งมีอาการชาที่เท้าหรือรู้สึกเจ็บแปลบๆที่ปลายเท้าหรือที่เท้าร่างกายก็จะซูบผอมลงผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้บวกกับพฤติกรรมการกินที่ไม่ค่อยระวังเรื่องแป้งและน้ำตาลก็อาจกำลังเป็นโรคเบาหวานต้องรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและทำการรักษาต่อไปส่วนการป้องกันก็คือให้ระวังระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเน้นกินอาหารที่มีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนมีกากใยสูงหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพบแพทย์ตามนัด ขณะที่นายแพทย์ธเรศ กฤษณัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์ของโรคเบาหวานทั่วโลกในปี 2564 ว่ามีผู้ป่วย 537 ล้านคนและคาดการณ์ว่าในปี 2573 จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็น 643 ล้านคนและทำให้เสียชีวิตสูงถึง 6 ล้าน7แสนคนหรือเสียชีวิต 1 รายในทุก 5 วินาทีส่วนอุบัติการในไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 300,000 คนต่อปีและมีผู้ป่วยโรคเบาหวานอยู่ในระบบทะเบียน 3 ล้าน3แสนคนปี 2563 มีผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานทั้งหมด 16,388 คน อัตราการเสียชีวิต 25.1 ต่อประชากรแสนคนค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขในการรักษาเบาหวานเฉลี่ยสูงถึง 47,596 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้โรคเบาหวานก็ยังเป็นสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดโรคอื่นๆในกลุ่ม NCD ด้วย เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง และโรคไตวายเรื้อรัง และโรคอื่นๆค่ะ ทางนายแพทย์ปรีชาเปรมปรี รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้แนะนำถึงการป้องกันโรคเบาหวานด้วยนะคะ ว่าต้องเลือกกินอาหารให้หลากหลาย โดยเน้นที่ผักผลไม้และธัญพืชต่างๆ ลดอาหารประเภทหวานมันเค็ม นอกจากนี้ก็ควรต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 30 นาที สัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง ทำจิตใจให้แจ่มใส นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 35 ปีขึ้นไป ควรต้องทำการตรวจสุขภาพทุกปีค่ะ สำหรับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนั้น นอกจากการกินยาตามคำแนะนำของแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว สมุนไพรพื้นบ้านที่มีสรรพคุณในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดก็มีเหมือนกันนะคะ ได้แก่มะระขี้นกค่ะ และยาต้มสมุนไพรเฉพาะรายเป็นต้น ทั้งนี้การที่จะรักษาโรคเบาหวานด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ควรต้องเลือกสถานพยาบาลที่ให้การรักษาด้านการแพทย์แผนไทยที่ได้มาตรฐาน มีการรับรองจากหน่วยงานภาครัฐที่ถูกต้องค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ